สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูลูกน้ำอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าคุณครูจะพามาทำกิจกรรมอะไรเอ่ย ก่อนอื่น เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือ ใบไม้ค่ะ ใบไม้หลายขนาดนะคะ สามารถหาได้ตามบ้านของเด็กๆเองเลยนะคะ เด็กๆจะเอาขนาดไหน จะเอาแบบไหน เด็กๆสามารถหา แล้วก็ไปเด็ดใบไม้มาได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ ต่อไปนะคะ เป็นตังเหรียญค่ะ เหรียญที่ครูเตรียมมาก็คือเหรียญเล็กๆ อันนี้คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทนะคะ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทนะคะ แล้วก็เหรียญสิบบาทนะคะ คุณครูเตรียมไว้หลายเหรียญเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ สีค่ะ สีเทียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ จากใบงานที่คุณครูให้เด็กๆไป ให้หนูน้อยน่ารัก ฝนสีด้วยใบไม้ให้สวยงามนะคะ ใบแรกเรามาดูใบแรกกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องแกะสีเทียนออกมาค่ะ เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆเลือกได้เลยนะคะ นี่นะคะ สีค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆ แกะค่ะ แกะกระดาษจากสีนะคะ แกะออกเลย อ่า แกะออกแล้วนะคะ ให้ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เหลือแต่สีเทียน ไม่ให้มีกระดาษติดอยู่บนสีเทียนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการฝนสีเทียนด้วยใบไม้กันค่ะ คุณครูใช้ใบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำใบไม้นะคะ ไปไว้ ใต้กระดาษแบบนี้นะคะ เด็กๆจะคว่ำจะหงายก็ได้ แต่คุณครูแนะนำให้คว่ำใบไม้นะคะ เพราะว่าจะได้เห็นเส้นแกนที่ชัดเจนขึ้นในเวลาที่เราฝนสีนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณครูวางทับลงไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอามือลูบๆดูก่อน เอ๊ะ เด็กๆจะรู้สึกยังไงนะ ค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆใช้สีเทียนนะคะ ดูนะคะ เด็กๆใช้สีเทียน จับสีเทียนแบบนี้ แล้ววางทาบลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วางทาบลงไปแบบนี้เลย แล้วเด็กๆก็ฝนนะคะ ฝนสี ฝน ฝนสี นั่นเป็นรูปใบไม้ออกมาแล้วใช่ไหมคะ สวยไหมคะอ่าต่อไปนะคะ จากนั้นเด็กๆให้นำใบไม้ออกนะคะนำใบไม้ออกแล้วเราก็จะใช้ใบต่อไปนะคะ คุณครูใช้ใบนี้ นะคะ เด็กๆดูนะ ใบนี้นะคะ คุณครูจะเปลี่ยนสีให้เอาใบไม้สีสีส้ม คุณครูก็จะแกะสีก่อน ไม่ให้กระดาษติดอยู่ที่สีนะคะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนกันนะคะนำใบไม้ไปวางที่ใต้กระดาษนะคะ แล้วก็วางทับลงไป ให้เด็กๆเอามือลูบค่ะ มือลูบนะคะ และหลังจากนั้นก็ใช้สี วิธีการฝนสีให้วางแนวนอนแบบนี้นะคะ วางแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ถูไปเลย ถูแบบนี้เลยค่ะ ถูไปเลย ว้าว ถ้าใบไม้มันขยับ มันจะทำให้ลายเคลื่อนไปด้วยนะคะ นี่เป็นไงคะ สวยไหมคะ เราก็จะได้ ใบไม้ตาม นี้เลย เห็นไหมคะ สวยมาก คุณครูจะเด็ดออกหนึ่งใบ คุณครูใช้ใบเล็กๆนี่นะคะ เด็ดมาแล้ว คุณครูก็จะไว้ใต้นี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนสี คุณครูจะใช้สีฟ้านะคะ คุณครูก็จะแกะสีเหมือนเดิม นะคะ คุณครูก็จะ มาฝนสีด้วยใบไม้อีกเหมือนเดิมนะคะ คุณครูก็จะมือลูบลูบลูบ แล้วก็เอามือ หยุดไปที่ใบไม้นะคะ มือลูบแล้วก็ฝนสีเหมือนเดิมค่ะ ว้าว สวยจังเลย ใบไม้ใบน้อยสวยมากๆเลยค่ะ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบ เด็กๆตั้งใจทำ แล้วก็เด็กๆทำให้สวยงามนะคะ ค่ะ ต่อไปมาใบงานนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ใบงานนี้นะคะ เป็นการฝนสีด้วยเหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และเหรียญสิบบาทนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณครูจะเริ่มด้วยเหรียญหนึ่งบาทก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะไว้ใต้กระดาษเหมือนเดิมค่ะ ไว้ใต้กระดาษเหมือนเดิมแล้ว ทำไงต่อคะ ให้น้องเอามือลูบ ลูบนะคะ ให้ลูบเห็นรอยเหรียญนะคะ และหลังจากนั้นให้น้องนะคะนำสีค่อยๆฝนลงไปนะคะ ค่อยๆฝนลงไป วิธีการจับสีจะไม่เหมือนกับการฝนใบไม้นะคะ ฝนเหรียญจะฝนยากนิดนึงนะคะ เด็กๆต้องค่อยๆฝนนะคะ ฝนแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะเห็นรูปร่างเหรียญแล้วนะคะ เห็นไหมคะอ่าหลังจากนั้นคุณครูจะลองใช้เหรียญห้าดูนะคะ แต่คุณครูจะใช้ฝั่งนี้บ้างนะคะ คุณครูก็จะไว้ใต้กระดาษเหมือนเดิม แล้วก็กระดาษทับลงไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อทับลงไปแล้ว คุณครูก็จะลูบ เด็กๆก็จะลูบเหรียญนะคะ จะใช้สีส้มนะคะ แล้วก็ฝนเหรียญเลย จับเหรียญไว้ให้นะ จับเหรียญไว้นะคะ ห้ามให้เหรียญเคลื่อนที่นะคะ เราจะได้ฝนได้ง่ายนะคะ ถ้าเหรียญเคลื่อนที่ ลายของเหรียญก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเคลื่อนที่นะคะ นี่เห็นไหมคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะลองเหรียญสิบบาทนะคะ เหรียญสิบบาทนะคะ คุณครูก็จะเอาไว้ใต้นี้เหมือนเดิมนะคะ ครูก็จะลูบดูซิเอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ โอเค เห็นไหมคะ อ่า เห็นแล้ว คุณครูจะใช้สีเขียวนะคะ ฝนลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นลายของเหรียญนะคะ แล้วให้เด็กๆนักเรียนนะคะ สังเกตดูว่าลายของเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยเหมือนกันไหมนะคะ แล้วก็ให้เด็กเปรียบเทียบเหรียญไหนเล็ก เหรียญไหนใหญ่นะคะ อันนี้จากเหรียญบาท อ่า เหรียญนี้จากเหรียญห้าบาท แล้วก็เหรียญนี้จากเหรียญสิบบาทค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าเหรียญไหนเล็กสุด เหรียญไหนใหญ่สุดนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย